เดี๋ยวก่อน นายจะเอารถฉันไปไหน
นี่นี่เธอเมาแดดหรือไงฮะ แฟนฉันอยู่ทั้งคนอ่ะหาผู้ใจมันดีๆหน่อย
ฮัลโหลครับคุณซีน
รถฉันอยู่ไหน
เอ่อวันนี้คุณซีนจะใช้รถเหรอครับ
พอดีว่าฉันผ่านมาเห็นรถฉันเข้าอ่ะ นายเอารถฉันไปให้คนอื่นยืมใช่ไหม
เปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะรีบเอารถไปให้คุณซีนเดี๋ยวนี้เลย
แหมแสดงเก่งเหมือนกันนะเนี่ย แต่ก็ยังว่าเนาะ คนที่ไปไหนมาไหนแต่ยังต้องนั่งรถเมล์อ่ะ ก็คงอยากจะมีรถเหมือนคนอื่นบ้างเป็นธรรมดา
นั่นน่ะสิแต่ถ้ามึงทำแล้วมีความสุขอ่ะก็เชิญตามสบายเลยนะ
เดี๋ยวก็รู้
พอสักทีเถอะนะแกคิดว่ารถคันนี้เป็นของแกจริงๆงั้นเหรอ เลิกฝันกลางวันได้แล้ว แกไม่มีปัญญาซื้อรถคันนี้หรอก
อ่าฮัลโหลว่าไง อ๋อได้ได้ได้โอเคโอเค พอดีวันนี้กูมีธุระต่อนะกูก็เลยจะไม่เอาเรื่องมึง
เดี๋ยวก่อน คุณไม่มีสิทธิ์ขับรถฉันไปไหนทั้งนั้น
โอ้ยหลีกไปเลิกเพ้อเจ้อได้แล้วนะอยากได้ก็ทำงานหาเงินซื้อเอาเองสิ
ใช่ เยอะเกินไปแล้วนะมึงอ่ะเดี๋ยวก็โดนหรอก
ฉันจะให้โอกาสครั้งสุดท้าย ทิ้งรถไว้แล้วก็ไสหัวไปซะ
ตื่นได้ยังฮะ
ถ้ามึงไม่อยากโดนนะมึงไสหัวไปเลย
เอารถฉันมาขับอ่ะแล้วยังมีหน้าไล่ฉันไปอีกเหรอ
โอ้ยมึงเนี่ยโม้ไม่เลิกเลยนะถ้ารถคันนี้เป็นของมึงอ่ะกูจะลีให้มันสะอาดแล้วคืนให้มึงโอเคปะ
ทำไมไม่มีใครรับสายเนี่ย
โทรหาใครเลยจ๊ะนี่ได้กดโทรออกหรือยังเนี่ยฮะ
สงสัยจะยังไม่ตื่น เดี๋ยวฉันช่วยทำให้เธอตื่นเอง
เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะนี่พวกแกสองคนคิดจะทำอะไรกันอะ ไอ้โจ๊กกูบอกให้มึงรีบเอารถมาส่งกูไม่ใช่เหรอวะแล้วนี่ทำไมมึงช้าจังวะ
กูก็กำลังจะเอารถไปส่งให้มึงเนี่ยแหละแต่ยายเนี่ยสิบอกว่ารถคันนี้เป็นของมันอ่ะไม่ยอมให้พวกกูไปสักทีเลย
ไอ้โจ๊กนี่มึงรีบหุบปากไปเลยนะถ้ากูตกงานขึ้นมามึงจะรับผิดชอบไหวไหม คุณซินครับผมต้องขอโทษด้วยนะครับ
นายบอกว่ายืมรถไปรับพ่อแม่ไม่ใช่เหรอ แล้วทำไม
นี่ เป็นรถของเธอจริงๆเหรอเนี่ย
เมื่อกี้นายบอกว่าถ้ารถคันนี้เป็นของฉันจริงๆอ่ะ นายจะเลียรถให้สะอาดก่อนคืนฉันใช่ไหม งั้นก็เลียเลยสิ
เออคือ
เอ่อคุณซีนครับ
ไม่ต้องพูด เรื่องที่นายเอารถฉันไปให้คนอื่นยืมเนี่ย เดี๋ยวฉันกลับมาคิดบัญชีกับนายแน่
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับคุณซีน ไอ้โจ๊ก นี่มึงยังไม่รีบขอโทษคุณซีนอีกเหรอวะ
เออ คุณซินครับ ผมขอโทษด้วยนะครับ นี่เมย์รีบขอโทษคุณซินเขาสิ
เอ่อคุณซีนครับ คุณซีนใจเย็นก่อนนะครับ
อยากให้ฉันใจเย็นใช่ไหม เมื่อกี้เขาทำอะไรกับฉันเอาไว้อะ นายก็ทำแบบนั้นกับเขา
นี่แก แกกล้าก็ลองดูสิ
พอได้ละ ช่างมันเถอะ
ไอ้ผู้ชายเองสวย
เดี๋ยวนายเอารถฉันไปล้างให้สะอาด แล้วก็ไปจอดคืนฉันที่บริษัทด้วย
ได้ครับคุณซีน